ถิ่นข้าวเม่าเผ่าไทยพวนหลากล้วนประเพณี สตรีสุดสวย ร่ำรวยวัฒนธรรม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กศน.อำเภอโพธิ์ตาก สังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดหนองคาย ภายใต้การบริหารงานโดย นายบุญมีวิชา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอโพธิ์ตาก พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คน กศน.อำเภอโพธิ์ตาก ใช้หลักการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วมของทีมงานและภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงาน กศน.สู่ความสำเร็จดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอโพธิ์ตาก ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้ผู้ที่ขาดโอกาส พลาดโอกาส และด้อยโอกาสทางการศึกษาได้เข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยหก คน เป็นนักศึกษาระดับประถมศึกษา สามสิบเก้า คน มัธยมศึกษาตอนต้น หนึ่งร้อยหกสิบแปด คน และมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน กศน.อำเภอโพธิ์ตาก จัดการศึกษาให้กับประชาชนที่อยู่นอกระบบโรงเรียน และไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพื่อยกระดับการศึกษาและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีสติปัญญา มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีศักยภาพในการประกอบอาชีพและการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา และนโยบายการพัฒนาประเทศให้กับนักศึกษากศน.ตามกรอบการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนดังนี้ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กศน.อำเภอโพธิ์ตาก มีความมุ่งมั่นในการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ทุกช่วงวัย เป็นการจัดการศึกษาที่เป็นไปตามความต้องการของประชาชนในพื้นที่อำเภอโพธิ์ตาก ดำเนินการโดย กศน.ตำบลทั้งสามแห่ง มีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพในรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ และรูปแบบกลุ่มสนใจให้กับประชาชนได้เลือกเรียนรู้ตามความต้องการของแต่ละบุคคล ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ และคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ภายใต้การเปลี่ยนแปลงบริบทด้านสังคมและการเมือง เพื่อให้ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์และโลกในยุคปัจจุบันได้อย่างมีความสุข การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน เน้นการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างจิตสำนึกความเป็นประชาธิปไตย ความเป็นพลเมืองดี การบำเพ็ญประโยชน์ การอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนประยุกต์ใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มุ่งเน้นการเพิ่มพูนความรู้ ทักษะของบุคคล ให้สามารถเลือกที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต ตามความสนใจ ความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล โดยจัดกิจกรรมในรูปแบบที่หลากหลาย กศน.อำเภอโพธิ์ตาก ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการเรียนรู้ เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขอย่างยั่งยืน พร้อมทั้งสานต่อภารกิจงานที่ยิ่งใหญ่ไปสู่เป้าหมายต่อไป